สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่แอกบ้านสวนนะคะ พาชมหอมต้นหอมที่ปลูกไว้นะคะ ก็ไม่มีอะไรได้ปลูกแล้ว ก็มาเดินชม หลังจากที่รดน้ำใส่ปุ๋ยไปนะคะ บางกระถางก็กำลังโต โตไม่เท่ากัน เพราะว่าปลูกคนละครั้ง ปลูกคนละเวลากันนะคะ นี่ลมพัดมาหักเลย ใบหักเลย นี่ อันนี้ปลูกใหม่เนื่องจากว่าเป็นหัวเล็กๆ เหลือกินแล้วเอามาปลูก กอเล็กกอใหญ่บ้าง อันนี้ถอนไปกินแล้วนะคะ กระถางเล็กๆก็เริ่มโต กระถางใหญ่จะโตเร็วกว่า น่าจะเป็นเพราะว่าหากินง่ายนะ หาอาหารกินง่าย ก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะ ต้นหอมที่ปลูกไว้ ผักชี ตอนนี้มีใบจริงมาแล้ว กระถางนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะ หมักดินไว้อยู่ ส่วนข้างๆก็ปลูกเอาไว้ ตรงที่ว่างโวเวนี่ถอนไปกินแล้ว นี่อันที่เราปลูกไว้กันนะคะ แม่ใหญ่แอกบ้านสวนปลูกเอาไว้กินใบ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆ มีบอนสีด้วย อันนี้เป็นหอมบัวเลย กระถางนี้ดินแน่นมากนะ ปลูกไว้ตั้งแต่โน้นฝนยังตกอยู่ กระถางนี้บอนสีก็ยังอยู่เหมือนเดิม พาชม นี่เพิ่งปลูกใหม่ อันนี้ลมพัดแรง ถุงพลาสติกตัวนี้ ผ่านไปผ่านลมพัดผ่านไปผ่านมาทำให้ใบหักเลย กำลังเจริญเติบโต นี่ถ่ายภาพมาอัปเดตให้ชมนะคะ ปลูกหอมบัวไว้กิน อันนี้หอมแบ่ง หอมแบ่ง นี่ กินไปเรื่อยๆ เด็ดใบกินไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นหอมหัวแดงกับหอมแขกนะ ปลูกปนๆรวมๆกัน ตรงกลางกินไปแล้ว พาชมเพียงเท่านี้นะคะ ปลูกแล้วก็เดินชม